โอเค สวัสดีสมาชิกทั้ง 42 ท่านด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ ลำลูกกาคลอง 5 ก็จะอยู่แถวๆกับบิ๊กซีแล้วก็โฮมโปรนะครับ จะอยู่ทางด้านหลัง จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะก็ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เปล่า แล้วก็ลูกค้าเนี่ย สนใจที่จะทำเป็นบ้านไม้ ซึ่ง มันไม่ใช่เป็นบ้านไม้น็อกดาวน์แล้ว เพราะว่าหลังไซส์ขนาดนี้ครับ ขนาด8คูณ 14.5 เมตรเนี่ย เรามาสร้างกันที่หน้างาน เพราะว่าด้วยตัว รถหรือการขนส่งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขนส่งได้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาชมบ้านหลังนี้กันว่าภายในเนี่ยมันจะถูกแบ่งออกเป็นห้องอะไรบ้าง มีจำนวนกี่ห้อง แล้วก็การใช้สอยในพื้นที่ต่างๆเนี่ยลูกค้าปรับแบบยังไงนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือหลังเนี้ยคือหลังที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้ที่เรือนคุณย่าเราเคยสร้างแล้ว ที่เห็นอยู่ด้านนี้เนี่ย เห็นทรงแปลกๆเนี่ยไม่ใช่หน้าบ้านนะครับ นี่คือหลังบ้าน ส่วนที่ยื่นมาตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องทำงาน ที่เห็นตรงนี้นี่คือหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าบ้านกัน เหตุผลที่ทำไมจะต้อง หันหน้าบ้านไปทางนู้น แล้วก็หันท้ายบ้านเนี่ยมาไว้ตรงถนนนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่พาชมด้านบนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อที่ด้านล่างของตัวบ้านนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถพิมพ์ส่งมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเช้าวันจันทร์ที่ทุกคนน่าจะทำงานแล้วก็ยุ่งๆกันอยู่ หลังนี้ก็เสร็จไปประมาณสัก 2-3 อาทิตย์แล้วครับ เกือบ3 อาทิตย์แล้วที่ส่งมอบงานไปนะครับ ขึ้นมาบนตัวบ้านก่อน ขึ้นมาบนตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็น ชานพักตรงเนี้ยลูกค้าเราเนี่ยขอต่อยื่นออกไปอีก เพื่อที่เวลาเดินมาเนี่ย สามารถที่จะมา รับลมหรือว่านั่งยืนรับ แดดตอนเช้าจิบกาแฟเบาๆตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ ชมวิวได้ฮะตรงนี้เป็นยื่นออกมาหลังคาไม่คุมนะ เพราะว่าเราไม่ได้ดึงหลังคาออกมาคุม ใช้เสา1ต้น ขนาด4เมตร70วิ่งยาวเพื่อรับโครงสร้างตัวหลังคานะครับ หลังนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นงาน ฝ้าไม้ผนังไม้ทั้งหลังเลยภายใน เดี๋ยวพามาชมภายในกัน อายุ คุณแมนไก่ทองบ้านบึงชลบุรีนะครับ อายุการใช้งานทนไหมเหมือนบ้านทั่วไปครับ นี่ก็คือบ้านไม้นั่นเอง ส่วนของใช้ไม้อะไรบ้างนะครับ วัสดุไม้ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นรวมไม้เนื้อแข็งคละไม้แต่ในห้องนอนของลูกค้าเนี่ยไม้พื้นเนี่ย พิเศษหน่อย ลูกค้าขอเป็นไม้ประดู่นะครับส่วนพื้นก็คละไม้หมายความว่าแดงเต็งตะแบกพวกนี้เราก็คละกันไปนะครับของตัวบ้านเป็นไม้เนื้อแข็ง พอขึ้นมาด้านบน จะเป็นเหมือนคล้ายๆตัว ระเบียงด้านหน้าระเบียงด้านหน้าตัวนี้นะครับก็จะใช้ในการนั่งชมวิวด้านนี้ นี่คือเหตุผลที่ลูกค้า เอาหน้าบ้านหันไปทาง ตรงข้ามถนนเอาไว้ด้านหลังนี่นะครับเพราะว่าเอาไว้ชมวิว ถ้าทุ่งนาเหลืองอร่ามนี่ก็จะสวยกว่านี้นะครับ สวัสดีทั้ง73ท่านนะครับตรงส่วนนี้จากระเบียงด้านหน้าเอาไว้รับลมชมวิวนะจะมีทางด้านนี้ครับ ตรงนี้เป็นระเบียงแดด จะไม่มีหลังคาคลุมลูกค้าขอว่าตรงนี้ใช้เป็นระเบียงแดดเลยเอาไว้มีการตากผ้านิดหน่อยแล้วก็ตัวร่องเนี่ยทางเราเนี่ยใช้พื้นที่ ตีห่างออกไป นะครับเราวางไม้ห่าง ในกรณีที่มีฝนตกเนี่ยน้ำมันจะไม่ขังมันจะไหลลงออกด้านล่างเลยนะครับเพราะว่าถ้า น้ำเนี่ยโดนไม้ขังโดนน้ำขังเนี่ยไม่ดี นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของระเบียงแดดความกว้างทั้งหมดนะครับตัวนี้2เมตร50 2เมตร50ยาวไป5เมตร50นะครับ ความกว้างของตัวระเบียงด้านหน้า ภายนอกเป็นฝ้าไม้ระแนงหมด ตีเป็นระแนงไม้ทั้งหมดนะครับ หลังนี้ลูกค้าก็กำลังจะทำห้องน้ำนะจะเห็นพื้นเป็นแบบนี้ ครับ สวัสดีสมาชิกทั้ง90ท่านด้วยนะครับ ก่อนจะเข้าบ้านนะครับไปเจอห้องโถงเนี่ยลูกค้าขอเป็นบานประตูเปิดปิดเป็นบานใหญ่ตัวนี้2เมตร50เป็นบานเปิดนะครับผลักออกด้านข้าง2บาน ความกว้างประตูตัวนี้80เซนนะครับ2บานเลยเป็นบานใหญ่ เจอประตูคนนี้ความอลังการเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยว เปิดสุด ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นบานจับแบบไม้แล้วก็ใช้ไม้คัดเอา เข้ามาที่ตัวบ้านครับ ตัวนี้ เข้ามาภายในห้องเนี่ย ด้านในจะเจอกับห้องโถงก่อน บริเวณนี้จะใช้เป็นห้องโถงนะครับก็จะสามารถที่มีติดตั้งทีวีจากสัญญาณตัวเสาจากสายสัญญาณตัวนี้นะครับติดตั้งทีวีวางโซฟา ขนาดใหญ่เนี่ยวางได้เลยเป็นรูปตัว L นะครับอย่างพื้นที่ตัวนี้ห้องโถงเนี่ยขนาด4 คูณ 8 เมตร กว้างมากนะครับกว้างมากซึ่งตรงจุดนี้จะเป็นจุดเหมือน ส่วนรวมของทุกคนในบ้านหรือสามารถที่จะรับแขกก็สามารถใช้บริเวณนี้ได้นะครับก็สามารถที่จะนั่ง เอาโซฟามาตั้งเอาโต๊ะมาตั้งเพื่อที่จะใช้งานในส่วนนี้ นะครับ ด้านในห้องโถงเป็นฝ้า ยกมุก1ชั้นนะครับก็จะทำให้ตัวห้องเนี่ยโปร่งขึ้นไปอีก ถ้าอย่างผมจนถึงโปร่งขึ้นไปนี่ ผมอันนี้ยกสูงขึ้นไปอีกประมาณ2เมตรน่าจะ3เมตรนะครับ3เมตรตัวนี้3เมตรที่ยกสูงขึ้นไปเพราะประตูก็2เมตรแล้ว ขึ้นไปอีกเมตรหนึ่ง สูงมาก โอเคถัดเข้ามาจากห้องโถงนะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นกับห้องครัว มีการแบ่งโซนโดยการใช้ประตูเป็นบานสไลด์คู่นะครับแบ่งโซน มา ดูด้านในกัน ด้านในนะครับก็เป็น ห้องครัวใช้ในการ เหมือนทำอาหารเป็นพวกอุ่นซะมากกว่าแล้วก็มีเป็นเคาน์เตอร์บาร์ นี่เจ้าของบ้าน request เลยนะครับ พ่อบ้าน request เลยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเคาน์เตอร์บาร์สามารถที่จะวางเครื่องดื่มต่างๆวางของใช้ต่างๆได้นะฮะในส่วนนี้ด้านล่างเป็น sink มีชั้นวางภายในให้นะครับ ทางด้านนี้ก็เช่นกันมี อ่างล้างจานมี sink นะครับ เปิดด้านใช้งานตอนนี้กำลังต่อท่ออยู่นะครับ ทั้งสองด้าน เป็นกระจกเป็นบานสไลด์เดี่ยวเวลาเปิดเนี่ยลมจะได้ flow ส่วนปลั๊กไฟอยากให้เข้ามาดูปลั๊กไฟก่อน ตัวนี้ปลั๊กไฟก็มีการคุยกันระหว่างเจ้าของบ้านว่าจะมีการติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าในส่วนไหนบ้างนะครับซึ่งเพิ่มเติมก็ เอาซะห้องนี้เราก็เพิ่มไปเลยจุดนี้ใส่ไมโครเวฟจุดนี้ใส่หม้อไว้ใช้ไฟหม้อหุงข้าวติดด้านบนเพื่อติดพัดลมเพดาน ติดพัดลมดูดอากาศก็คือสามารถแจ้งเราได้ว่าอยากจะได้เพิ่มเติมในส่วนไหนนะครับด้านในนี่เราใช้ไฟดาวไลท์4ดวงเอาสว่างกันให้แสบตาไปเลย นะฮะ เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นผนังงานผนังไม้ โอเคเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังนี้เบ็ดเสร็จราคา2.2 ล้านนะครับ โอเค ออกมาเลยนะครับเราจะพามาชมด้านในกัน หลังจากห้องโถง ห้องครัวนะครับก็จะเป็นประตูบานสไลด์ อีกบานหนึ่งนะครับเพื่อที่คอยเป็นตัวกั้นพื้นที่นะครับเดี๋ยวเข้ามาด้านในกันซึ่งส่วนนี้จะเป็นอารมณ์เหมือนส่วน private ของเจ้าของบ้านแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟก่อน หาไฟก่อน โอเค เปิดไฟก่อนครับ นะฮะในส่วนนี้จะเป็นทางเดิน2 เมตรนะครับ พอเข้ามาเนี่ยทางขวามือจะเป็นห้องน้ำ หลังนี้พิเศษก็คือใช้ห้องน้ำ2ห้อง ตอนนี้ช่างก็กำลังจะปูกระเบื้องนะครับ ห้องน้ำขนาด 1.5 คูณ 3 เมตร นะครับตรงนี้ คือเนื่องจากห้องน้ำเนี่ยทางลูกค้าใช้ความยาว3 เมตรนะครับ การแบ่งพื้นที่ก็เลยมีการแบ่งโดยการใช้เป็นไม้เข้ามาเสริมด้วย นะครับ พื้นในส่วนนี้เนี่ย เมตรหนึ่งเนี่ยเป็นไม้นะครับ ผนังไม้ฝ้าไม้มีช่อง service และก็กั้นนะฮะจากฝั่งนี้ไปเนี่ย2 เมตร 50ความยาวไปเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องแล้ว แล้วก็มีการติดปลั๊กไฟเพิ่มเพื่อที่จะได้ วางกับพัดลม นะครับ พัดลมติดผนังได้ เพื่อช่วยระบายอากาศอีกทีหนึ่งแล้วก็มีเป็นตัวระบายอากาศพัดลมดูดอากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับห้องน้ำจะเป็นเหมือนกันเลยเป็นห้องน้ำแฝด นะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ไว้ใช้งานภายนอกแขกที่เข้ามาใช้งานที่ห้องโถงก็สามารถที่จะเปิดประตูแล้วก็ใช้งานห้องน้ำด้วยได้ด้วยเช่นกันนะครับ ภายในทางเดิน2 เมตรนะฮะ ทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นกับห้องนอนหลัก ห้องนอนเนี่ยก็จะยกธรณีประตูขึ้นมายกพื้นสูงขึ้นมานะครับมา10 เซน เข้ามาได้เลยนี่ความพิเศษของห้องนี้ ห้องนี้ครับจะเป็นห้องนอนหลักก็คือจะเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านความพิเศษห้องนี้ก็คือลูกค้าขอเป็นพื้นประดู่ทั้งห้องเฉพาะห้องนี้ ใช้เป็นไม้ประดู่ในการทำพื้น ก็ดูลวดลายของเขาครับประดู่ก็จะมีหน้า คละกันไป เป็นพื้นประดู่แล้วก็มีการบิ้วตู้เสื้อผ้านะฮะเข้ามาในห้อง ถ้าปิดอย่างเงี้ย ตู้เสื้อผ้าก็จะกลืน ไปกับตัวห้องเลยนะครับ ใช้เป็น ประตูตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นบานใหญ่พิเศษอีกแล้วนะครับอัดฟักเข้าไปใช้เป็น2บานสไลด์ เหมือนจะหนักนะฮะ แต่สไลด์แบบ ง่ายๆนะเพราะว่าติด ล้อเลื่อนรางเลื่อนเอานะครับด้านในก็จะเป็นชั้นวางที่แขวนเสื้อนะครับ เปิดใช้งานได้ทั้งสองฝั่งก็อาจจะเป็นของแม่บ้านนะครับฝั่งนี้ก็พ่อบ้านก็ว่ากันไปนะ แวบ เหมือนกันครับเป็นแฝด คนละฝั่ง ติดกระจกเป็นบานสไลด์เดี่ยว สไลด์คู่ พยายามทางเราเนี่ยคือด้วยบ้านไม้เราพยายามจะใส่กระจกเพื่อให้ลมเนี่ยมันมีการพัดเข้ามาฟูเข้ามาตลอดเวลานะครับจะได้ลดความร้อนของห้องในช่วงกลางวันออกไปนะกลางคืนยังไงก็เปิดแอร์นอนได้สบายอยู่แล้วนะครับ อ่ะลอง test ระบบความสว่าง ก็เป็น อันนี้ลูกค้าขอเป็นดาวไลท์6ดวงนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าหลังนี้เนี่ย ขอเป็นดาวไลท์หมดเลย ยกเว้นไฟซาลาเปาด้านหน้าตรงระเบียงบ้านนะครับโอเคอันนี้ห้องนอนหลักห้องนอนหลักตัวนี้ขนาด3คูณ4 3คูณ4เมตร นะครับ เรามาต่ออีกห้องหนึ่งครับ3คูณ 4.5 เมตรนะครับ พอมาต่ออีกห้องนึงก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น อีกหนึ่งห้องนอนนะครับตัวนี้ก็ขนาด3คูณ 3.5 ก็เป็นหน้าต่าง2บานเป็นหน้าต่างสไลด์คู่นะครับลมโฟลว์ดีมาก อันนี้เจ้าของมาติดมุ้งจีบเพิ่มเองต่างหากนะอันนี้ทางเราไม่ได้ติดให้ นะครับ ลมเย็นมาก แล้วก็เป็นผนังเป็นฝ้าไม้เหมือนกันนะครับ ดาวไลท์ห้องนี้ยกมุกเช่นเดียวกัน ตู้ไฟ Square D Schneider Electric ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับเพราะว่าบ้านค่อนข้างที่จะมี หลายห้องแล้วก็การใช้งานจะได้แยกเป็นห้องๆได้ ติดตัวกันดูดเรียบร้อย ครับ มาถึงด้านนอกส่วนนี้ ทางซ้ายนี้ก่อนนะครับ อารมณ์คล้ายๆเหมือนเป็นจะเป็นห้องรับแขกก็ได้ นะครับแล้วก็มีการบิวตู้เสื้อผ้าเข้ามา ก็ถ้าเป็นแบบเป็นบ้านจัดสรรนี่ก็คล้ายๆกับเป็น walk-in closet นะแต่มันคือห้องแต่งตัวนะครับห้องนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้า บิวเข้าไปนะครับเป็นสไลด์2บานเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะว่าลองดูบานอัดฟักที่เราใช้ในการทำเป็นบานนี่ก็ สนัดจากพื้นสุดฝ้านะครับ2เมตร ตัวนี้2เมตร50นะครับเป็นบานสไลด์ซ้ายขวาใช้งานง่ายพอปิดปุ๊บก็เนียนเข้ากับตัวห้องไปเลยนะ โอเค ขนาดห้องนี้นะครับ 2.5 คูณ 3 2.5 คูณ 3 เมตรใช้เป็นห้องแต่งตัวนะครับ ห้องนอนเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าก็คงจะเน้นเรื่องของการใช้งานบางส่วนอ่ะโอเคห้องนี้ห้องรับแขก ในกรณีที่มีแขกลูกค้าก็ดีไซน์ห้องออกมาเผื่อนะครับว่าแขกก็สามารถที่จะนอนในบ้านได้หลังจากที่ทางครอบครัวได้มีห้องประจำแต่ละห้องแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องรับแขกนะครับ ใช้เป็นประตูบานหน้าต่างสไลด์เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็จะเป็นผนังไม้เช่นเดียวกันนะครับแต่ห้องนี้เนี่ยจะไม่ได้ยกมุกใช้เป็น พื้นเรียบตีระแนงเรียบตีมาเลยไฟดาวไลท์เช่นเดียวกัน แวบ <coughs> นะครับ ลูกค้าจะเน้นงานภายในเนี่ยเป็นดาวไลท์หมดเลยนะครับหลังเนี้ยเจ้าของบ้านเองก็ วิศวะไฟฟ้าครับ นะ ห้องสุดท้ายครับ สุดทางเดินจากด้านหน้ามาสุดทางเดินคือที่ผมเปิดไลฟ์นะตอนเมื่อสักครู่เนี้ยที่เห็นนะฮะส่วนนี้ก็คือห้องทำงาน นี่ คือเป็นห้องที่จะใช้สมาธิ นะครับเป็นห้องที่จะต้องทำงานในห้องนี้แหละยื่นออกมาจากตัวบ้าน มีหน้าต่าง ทั้งสองด้านนะครับอ๋อ มีคนโทรเข้า เปิดผิดด้านนะครับนี่ครับก็ รับลมได้เป็นหน้าต่างทั้ง3ทิศเลยนะครับ ก็จะมองออกไปก็จะเห็น ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ช่วงกลางวันเนี่ยลูกค้าก็จะใช้เวลาในการนั่งทำงานที่ห้องนี้ฉะนั้นเวลาใครมาติดต่อธุระอะไรเนี่ยก็จะมองเห็นจากทางด้านหน้าบ้านเลยนะครับ เรื่องของการพักผ่อนเนี่ยลูกค้าให้น้ำหนักเรื่องของการพักผ่อนมากก็เลยมีการเอาระเบียงเอาห้องโถงต่างๆเนี่ยไว้ทางด้านหลังของที่นะครับซึ่งจะได้มองเห็นวิวได้ นะดีไซน์เก๋มากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปคุยกันเรื่องตัวเสาบ้านกันนะครับ ห้องนี้ขนาดนะครับ3 คูณ 2 เมตรนะครับ เป็นทางเดินยื่นออกไป3 คูณ 2 เมตรก็สามารถที่จะวางโต๊ะทำงานสัก1โต๊ะเนี่ยแล้วก็ทางเดินเข้าเนี่ยได้แล้วนะครับ เป็นห้องทำงานคือทุกวันนี้ผมว่าตั้งแต่โควิดมานี่ บ้านไหนที่มีห้องทำงานถือว่า จะแยกส่วนนะครับเพื่อที่บางทีถ้าเรามีแต่ห้องนอนกับห้องโถงเนี่ยการทำงานมันจะไม่มีสมาธิเพราะมันไม่มีพื้นที่สเปซส่วนตัวไว้ที่เราจะนั่งคอยทำงานที่ต้องใช้สมองเวลาคิดงานต่างๆนะ บ้านหลังหลายหลังที่ผมเจอลูกค้าตอนนี้ก็จะมีการทำเป็นห้องทำงานเพิ่มออกมาอีกห้องหนึ่งนะครับ โอเค เดินออกมาด้านนอก เดี๋ยวพาไปชมด้านล่างกันนะครับตัวเสาบ้าน บันไดเลขคี่ตามปกติครับ โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านล่างแล้ว ดูอย่างตรงผมก็ตียิงถี่นะครับ40 เซน ด้านล่างหลังนี้ยกสูง 2.50 เมตร เสาทั้งหมดทุกต้นเป็นเสาเหลี่ยมนะครับจำนวนเสาเนี่ย22 23 24 25 26 26 ต้นนะครับสำหรับบ้านขนาด8x14นะครับ26 ต้นซึ่งแต่ละต้นเนี่ย ช่วงรับของตัวบ้านเนี่ย เราจะไม่ได้ให้มันห่างมากเพราะว่าเนื่องจากถ้าห่างมากเดี๋ยวมันจะแอนเดี๋ยวมันจะตัวบ้านมันจะแอนแล้วก็เสาเหลี่ยมขนาดใช้เนี่ยเราก็จะคละเสากันไปนะครับ หลังนี้เนี่ยลูกค้าก็ request พิเศษไม่ว่าจะเป็นประดู่เต็งมะค่านะครับก็จะมีเป็นเสาพวกนี้ เสา อย่างตัวนี้น่าจะประมาณหน้า7ตัวนี้หน้า7ตัวนี้ก็หน้า8นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างของตัวบ้านนะครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งท่อน้ำดีจากทางห้องน้ำที่ลูกค้าเขาได้เดินไปแล้ว นะครับ และเดี๋ยวก็จะมีการเก็บงานเพื่อที่จะซ่อนท่ออีกณตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะครับอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันโดดดูจังเอ๊ะดูโดดจังแบบ ท่อ PVC มาไม่เข้ากับตัวบ้านเลยเดี๋ยวจะมีการเก็บงานนะครับจะมีการตีซ่อนกล่องอีกเป็นกล่องซ่อนท่ออีกนะฮะ มี โอเค อันนี้ก็ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับอย่างตัวนี้หน้า8พอต้นนี้หน้า8ปุ๊บต้นอื่นมันเลยดูเล็กไปเลย นะครับไอ้ต้นนี้ใหญ่ผิดปกติ นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านล่างของตัวบ้าน มันก็จะมีหลุดมาบ้างครับคือไม้เสาเนี่ยก็จะคละกันมา อย่างต้นนี้ก็ใหญ่หน่อย อันนี้น่าจะหน้า9นี่ครับนี่ก็ใหญ่หน่อยถ้าใหญ่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ ของตัวบ้านนี้นะอันนี้ก็สูสีกันน่าจะ 8.8 กว่าเข้า9นะครับ สำหรับท่านใดที่มีคำถามก็ ส่งเข้ามาได้เลยนะครับคือถ้าไลฟ์จบแล้วเนี่ยก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ก็จะมีแอดมินของผมเนี่ยเข้าไปตอบผมเองด้วยเข้าไปตอบนะครับ <coughs> นะครับอันนี้ก็เป็น รีวิวบ้านนะครับที่ หลังที่ใหญ่ที่สุดของที่เรือนคุณย่าเราได้ทำมาแล้วซึ่งถามว่าเราจะหยุดอยู่แค่นี้ไหมเราไปต่อได้เรื่อยนะครับขอแค่ลูกค้าเดินเข้ามาคุยกันงบประมาณเท่าไหร่อยากได้บ้านแบบไหนทรงไหนนะครับเรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็นั่งคุยกันเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับ อย่างณตอนนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมายังทางเพจ Facebook เรือนคุณย่าบ้านไม้น็อคดาวน์ของเราได้เลยก็จะเจอผมนะฮะที่คอยคุยอยู่แล้วก็จะมีอยากจะดูรีวิวสามารถเข้าไปดูได้นะฮะที่ YouTube Channel ของเราอยากจะเห็นบ้านที่แบบลูกค้าดีไซน์ออกมาเป็นไอเดียต่างๆเพิ่มซุ้มศาลาหรือว่าเป็นงานฝ้าฉาบเรียบก็สามารถที่จะเข้าไปดูในรีวิววิดีโอของเราได้นะครับเราก็จะมีเป็นหลายๆหลังเลยสามารถกดได้ search ใน YouTube ว่าเรือนคุณย่าบ้านน็อคดาวน์ก็ขึ้นแล้วครับ สำหรับ
บ้านหลังนี้
ฮะ
ขนาดกี่ห้องนอน
สรุปนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยกว้าง8คูณ 14.5 เมตรนะครับผมมันจะสลับระหว่าง14กับ10ผมจะนับระเบียงแดดเข้าไปด้วยนะ8คูณ 14.5 มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 3 ห้องนอน 1 ห้องแต่งตัว 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ระเบียงแดด เดี๋ยว แล้วก็ 1 ห้องทำงานนะครับเยอะมากเดี๋ยวผมจะสรุปเป็นรายละเอียดแล้วก็เป็นผังห้องผังของตัวบ้านนะครับว่าห้องไหนขนาดเท่าไหร่อยู่มุมไหนเป็นภาพให้อีกทีนะฮะใต้คอมเมนต์และเดี๋ยวจะลงให้อีกทีหนึ่งในเฟซเรือนคุณย่านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเรื่องของการยึดจับลืม หลายๆหลังครับของเรือนคุณย่ามักจะมีคำถามว่าพอบ้านตั้งแล้วพายุจะเอาไปไหมบ้านคงทนแข็งแรงไหม บอกเลยว่าตอนนี้นะฮะเรือนคุณย่าทุกหลังเนี่ยยังอยู่ครบทุกหลังการจับยึดอย่างเช่นกรณีที่เป็นเสาไม้เนี่ยผมใช้ตัวเหล็กฉากขนาดตัวนี้6มิลนะครับ พับเป็นเหล็กฉากยึดด้วยพุกระเบิดแล้วก็ตัว น็อตหัวบล็อกยิงเข้าไปนะครับใช้ตัวเหล็กฉาก4ตัวนะครับใน1ต้นหลักเนี่ยเราจะใช้4ตัวในการล็อกเสาเลย ในกรณีที่ลูกค้าปูกระเบื้องทับเนี่ยฮะสามารถปูปิดทับตรงนี้เพื่อความสวยงามได้บ้านก็จะแน่นขึ้นไปอีก เนี่ยเป็นการยึดเสาไม้ของเรานะครับจะใช้เหล็กบางตัวเดียวยึดไม่มีของเราใช้เหล็กหนา6 มิลตัวนี้ในการยึดนะครับฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงนี่ไม่ต้องห่วงเลยไม่มีทางไปไหนแน่นอน นะครับถ้าเป็นเสาปูน เนี่ยเราก็จะฝังลงพื้นดินนะครับโดยเราจะขุดหลุม50 คูณ 50แล้วก็กบตีนเสาลูกค้าจะต่อด้วยการทำคานล็อกเสาไปก็ทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นการจับยึดของเราเพื่อให้มั่นใจว่า เรือนคุณย่าของเรานะครับแข็งแรง
ไปดูนะ
ฮะ โอ้หรือพาลืมไปดูหน้าบ้าน หน้าบ้านยกสูงชมเป็นอย่างไร นะครับสวัสดีสมาชิกทั้ง80ท่านด้วยนะครับ นี่หน้าบ้านนะฮะ ทางไหนดี ทางนี้ทางนี้ <coughs> อ่ะหน้าบ้านนะครับ บ้านหลังนี้นะครับจะทำเป็นหลังคาเป็นจั่วเดียวใหญ่ ดึงชุดยาวทั้งชุดนะครับแล้วก็มีเป็นมุกตรงห้องทำงานแล้วก็ทางด้านหน้านะฮะยิงมุกออกมาแล้วก็เป็นตัวหลังคาเนี่ย slope ลงไปช่วยเพื่อที่จะบังแดดตรงบันไดนะครับ วัสดุหลังคาที่ผมใช้จะเป็นเมทัลชีทลอนสเปน บุฉนวนกันความร้อนถ้าลูกค้าอยากจะได้มากกว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นของ ยี่ห้ออื่น BlueScope Zacs ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาทางมุมนี้ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น มุมที่เอาไว้ รับวิตามินดีนะฮะเป็นมุมตรงที่คอยรับวิวยามเช้าแล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจอีกครั้งหนึ่งขายของก่อน สามารถเข้ามาดูที่ Facebook เรือนคุณย่าได้ครับแล้วก็ดูรีวิวต่างๆได้ใน YouTube และเดี๋ยวจะมีการอัปเดตบ้านต่างๆที่เรากำลังทำอยู่ณตอนนี้สำหรับท่านใดที่อยากจะเช็คคิวบ้านนะฮะสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ผมได้เลย 0649922990 ต้องเรือนคุณย่าครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครมีคำถามเอาทิ้งไว้ใน ใต้คอมเมนต์ที่ไลฟ์ได้เลยและเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคำถามนะครับส่วนสำหรับวันนี้จะขอลาไปก่อนและเดี๋ยวจะพาไปพบกับหลังหน้าหลังถัดไปไม่ว่าจะเป็นบ้านแพ้วสมุทรสาครนะฮะเมืองพลขอนแก่น หรือจะเป็นที่ โอ้เดี๋ยว ที่เลยอีก บ้าย โอ้เดี๋ยวมีหลายหลังเลยครับและเดี๋ยวจะพาไปชมกันเรื่อยๆสำหรับหลังใดที่น่าสนใจนะครับผมก็จะทำการไลฟ์สดโชว์แล้วก็จะมีการถ่ายวิดีโอต่อ สอบถามกันเข้ามาได้ครับสำหรับบ้านไม้น็อคดาวน์เรือนคุณย่าสร้างจบงบไม่บานปลายครับสวัสดีครับ